คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปต่อกันนะอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในกรุงเทพเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเคยจำกันได้ก่อนปีใหม่ครับมีเหตุการณ์นะฮะที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับขับรถหนีตำรวจเข้ามาในซอย
ครับ
ทองหล่อนะฮะแล้วก็โดนตำรวจจับได้นะฮะล่าสุดเนี่ยมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะอันนี้ขับรถหนีตำรวจเหมือนกันนะครับเกิดบริเวณใกล้ๆกันครับจุดเกิดเหตุเริ่มต้นอยู่ที่ซอยศูนย์วิจัยฮะและขับหลบหนีตำรวจมานะฮะคือจากการตรวจสอบเนี่ยตำรวจเข้าไปพบรถคันนี้แหละฮะจอดอยู่แล้วมีท่าทีพฤติการน่าสงสัยฮะก็เลยจะเข้าไปตรวจสอบนะครับแต่ว่าระหว่างตำรวจจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยคนร้าย กลับขับรถหนีนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันนะครับ
ครับก็ทุลักทุเลนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ารถจอดอยู่แถวถนนกำแพงเพชรหลังโรงแรมสยามมีพฤติการน่าสงสัยคล้ายจะมีคนเสพยาพอไปถึงรถคันนี้เร่งเครื่องหนีครับหนีเข้าผ่านทางซอยศูนย์วิจัยออกเลียบทางด่วนแล้วเจ้าหน้าที่จราจรที่สน.มักกะสันใช้มอเตอร์ไซค์ควบตามนะครับอย่างใกล้ชิดจนคนขับขับมาถึงเลียบทางด่วนตรงโรงแรม SC Park นี่แหละครับพยายามจะหนีต่อในนั้นมี10ตำรวจโทเป็นหนึ่งตังสุรัตน์กับ10ตำรวจตรีขจรพิสุขตำรวจจราจรสน.มักกะสันครับตัดสินใจใช้ปืนยิงยางรถยนต์คันนี้จนไม่สามารถวิ่งไปต่อได้นะครับแล้วก็เข้ามาประชิดรถจับกุมได้ในที่สุดแล้วไม่เหนือความคาดหมายก็คือในรถเจออุปกรณ์เสพยาบ้ามียาบ้า1เม็ดยาไอซ์ ประมาณ1นะครับก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนคนขับรถนะครับชื่อว่านายสิทธิพลพุ่มพวงอยู่ในสภาพพูดจาวกวนคล้ายคนเมายาเสพติดบอกว่าขายของตามตลาดนัดแล้วก็มาขับรถแล้วก็รอเพื่อนสาวปรากฏว่าระหว่างนั้นระหว่างที่รอเอายาบ้ามาเสพเห็นตำรวจจราจรเกิดความหวาดกลัวขึ้นว่าจะถูกจับเลยซิ่งหนีท้ายที่สุดนะครับก็โดนจับจนได้ ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจับมาก่อนนะครับคุณนัทในข้อหาเสพยาเสพติดในพื้นที่ของสน.อุดมสุขเมื่อกลางปี
ครับ
59 นี่ยังอยู่ระหว่างคุมประพฤติอยู่เลยครับก็ออกมาเสพยาบ้าล่าสุดแล้วก็นี่คือปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ไปไล่ล่าคนเสพยาบ้าขับรถหนีฮะ